เฮ้ยวันนี้กลับบ้านดึกจังเลย ดูซิว่าทุกคนหลับหมดหรือยัง ไอ้ทุกคนยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย โอ้ย คุณ อ้าวขอโทษลูกอ้าวไม่เป็นไรครับพ่อ โอ้ย โอ้ยลำบากจังโอ้ยนอนงีกัน อะไรเหรอคุณ ทำไมคุณไม่ ไม่บอกให้ลูกนอน ก็วันนี้ปิดเทอมแล้วนี่คุณ ถึงยังไงก็ต้องนอนนะคุณเดี๋ยวลูกตาเสีย ก็เสียไปดี เอ้า โอ้ยมีเข้าใจเลย ก็คุณอยากใส่แว่นไหมล่ะ ไม่ ก็ ลูกก็ไม่อยากใส่แว่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็ ต้องพาลูกไปนอน แต่ผมขี้เกียจ นี่มันรายการผมโปรดของผมเลยนะตอนเนี้ย ถึงยังไงก็ต้องไปนอนนะคุณเดี๋ยวฉันพาลูกคนเล็กไปนอนก่อน โบลูกทำทำไมลูกยังไม่นอนอีกเหรอ อ้าว ก็ยังไม่มีใครพาหนูไปนอนแล้วหนูก็เตี้ยเกินกว่าจะเปิดประตูได้ หนูก็เลยวิ่งเล่นอยู่นี่จนง่วงแล้ว แม่พาหนูไปนอนได้ไหม อ๋อได้จ้ะแม่ว่าจะพาหนูไปนอนอยู่พอดีเลยตามแม่เถอะ โอ้พาลูกไปนอนดีกว่าเดี๋ยวจะโดน แฟนว่าอีก ลูกไปนอน เอาเมื่อกี้ยังบอกว่าดูรายการรายการปวดได้อยู่เลย เออพ่อเปลี่ยนทัศนคติใหม่แล้ว เฮ้ย น่าเบื่อจัง แม่ค่ะ อืม อันนี้สวัสดีเออ ราตรีสวัสดิ์นะคะ จ้ะ อืมนอนเซ็ตนะจ๊ะ เอาคุณยังไม่มาอีกเหรอ เออเดี๋ยวผมไป โอ้ย สามีคนนี้เนี่ย อ่ะ ผมมาแล้ว ก็ อย่าพาลูกนอนดึกแบบนี้อีกละกันนะคุณ โอเค ผมนอนแล้วนะ อ้าวแล้วลูกคนโตไปไหน เออนั่นดิ เดี๋ยวผมไปตามหมดนะ ฉันนอนก่อนดีกว่าฉันง่วงแล้ว ไมกี้ ไมกี้ลูกไปไหนเนี่ย โอ้ยซ่อนไหนดีโอ้หลังทีวีแล้วกัน เฮ้ หืม ไมกี้ เออ เอออยู่ไหนเนี่ยอ๋อเหนื่อยไมกี้ไปนอน โอ้ย เกือบหนีได้แล้วเชียว อย่าคิดว่าจะหนีพ่อได้นะ โอ้ยใครพ่อ ลูกมาเร็ว โอ้ยโอเคพ่อโอ้ย เอ๊ะโอ้ย ง่วง คอ ฟี่คอ ฟี่คอ ฟี่ เมื่อถึงตอนเช้า อืม กี่โมงแล้วเนี่ย เออ โอ้ยนอนตกเตียงไปได้โอ้ยช่างเขาเถอะ ว่ายเราต้องไปเตรียมกับข้าวเช้าแล้ว โอ้ยใครทำเราตกเตียงเนี่ย ช่างเถอะนอนต่อ โอ้โอ้ย ว้ายโบฉันพังแล้วสงสัยต้องซื้อใหม่แล้ว เออเอาไอ้โบนี่ทิ้งไปซะเพราะฉันไม่ต้องการมันแล้ว เนย หัวโล่งๆก็ดีอยู่แฮะ เอาไงดีเนี่ย นิ่ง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  อ้าว ไม่มีใครไปเปิดประตูเลยเราไปเปิดดีกว่า อ้าวมาตรงนี้สิคะ ก็ภรรยาผมนะครับเขาลืมให้ของขวัญคุณเขาก็เลยฝากผมมาให้ เอามาให้คุณนะครับ ว้าวขอบคุณนะคะ โหเพชรสวยจังเลยขอบคุณมากนะคะ ฝากขอบคุณ ภรรยาคุณด้วยค่ะ เออได้ครับ งั้นก็ผมขอตัวก่อนนะครับ เออของดีๆมาเอาของดีๆมาให้แบบนี้รับไว้ดีไหมเนี่ย เฮ้ยก็ช่างเถอะเขาอุตส่าห์เอามาให้นะเนี่ย อืมตั้งไว้นี่ อืมเฮ้ย มีอะไรกินไหมเนี่ย ว้ายไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่มีข้าวกินเลยอ่ะ ฉันเริ่มทำกับข้าวไว้งั้นทำตัวนี้ก็คงไม่ทันแล้ว โอ้ยคุณโหวกเวกอะไรเสียงดัง ฉันลืมทำกับข้าว เฮ้ยก็รีบไปทำสิคุณ แย่แล้ว อะไรอีก มีดพัง เฮ้ย กระทะก็พัง โอ้ยอะไรของคุณเนี่ย โอ้ย ดูเหมือนวันนี้เราคงต้องไปกินโจ๊กที่หน้าปากซอยแล้ว โอ้ยอะไรอะไรก็โจ๊กอะไรอะไรก็โจ๊กผมเบื่อแล้วเนี่ย เออนะคุณ เดี๋ยวเราไปปลุกลูกกันนะแล้วเราก็จะไปกินโจ๊กกัน โอ้ยก็ได้ วันต่อมา โอ้ยวันนี้กลับดึกอีกแล้ว ดูซิพวกนั้นจะนอนดึกกันอีกไหม แปวแปวแปว อ้ายคุณยังไม่พาลูกนอนอีกเหรอ นี่คุณ ลูกไปนอนเดี๋ยวนี้เลย ไม่ขอโทษค่ะแม่เออ คุณ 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 ได้ยินฉันไหม เอ้าเขาไม่ได้ยินเหรอเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยเขาหลับนี่ โอ้ยบ้านของเขาเนี่ย ครั้งที่แล้วก็ตื่นพาลูกนอนดึกครั้งนี้ก็หลับ โอ้ย อะไรเนี่ย โอ๊ยอะไรอีกเนี่ย ลูกคนเล็กก็ยังไม่พาไปเข้านอนโอ้ย อย่างนี้ต้องทำให้สำนึก ค่ะ อุ๊ยลูก ปล่อยไปนอนตรงโซฟาแล้วกัน เช้ารุ่งขึ้น โอ้ยดูสิ สามีเราตื่นหรือยัง ยังไม่ต้องปลุกลึกหรอก คุณตื่นหรือยัง เอ้ยอะไรเฮ้ยอะไร เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย เออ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  คุณฉันถามจริงๆเหอะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แต่ผมเจอเหล้าอยู่ในตู้ผมก็เลยกินมันแหละ โอ้ยว่าจะทิ้งไปแล้วจะแท้เหรอ ว่าจะเหล้าขาวเดี๋ยวคุณกินเหล้าขาวเหรอ เออใช่ โธ่ โอ้ยฉันลืมทิ้งซะงั้น ว่าแล้วต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนี่อ่ะ เฮ้ยฉันว่าฉันจะไม่ทำอาหารด้วยเหล้าขาวอีก เออ วันต่อมา อืม วันนี้แหละฉันจะจัดการให้รู้สำนึก เอาไงดี คุณคุณไม่ปวดฉี่หรอ อ๋อใช่ผมปวดฉี่ไปก่อนนะ ฮ่าฮ่าฮ่า อืม เดี๋ยวฉันจะจัดการ อืม โอเค ฮ่า เมื่อไหร่เขาจะมา โอ้มาแล้วคุณ งั้นเหรอคุณ <laughs> เออทำไมวันนี้คุณไม่ว่าผมล่ะ เออไม่เป็นไรวันนี้ฉันอารมณ์ดีนะ เออเหรอ ได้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  เดี๋ยวกัน อะไรเหรอคุณ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้คุณ เออเซอร์ไพรส์คงเป็นเค้ก อะไรเหรอคุณเซอร์ไพรส์ คุณไปยืนหน้าทีวีสิ โอเค <laughs> แผนนี้จัดการได้แน่ อ้า อ้าชา ฮ่าฮ่าฮ่า เออเออ คุณปล่อยผมไป ฉันไม่ปล่อยคุณหรอกฮะ อย่าคิดนอนดึกอีกละ ไม่